สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ลาลาลา สวัสดีครับ อากาศร้อนมากตอนนี้ ตอนนี้ประมาณ 35-36 องศา เวลาที่จีน บ่าย 30 นาที <coughs> ร้อนนะครับ ตอนนี้ Achin อยู่ที่เมืองไหลปิน มณฑลกวางสีจ้วงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ข้างหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ร้านขายแบตเตอรี่ของ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ไทยทำอะไรครับ พักผ่อนไหม สวัสดีครับ นี่ ถนนสะอาดเพราะว่าคอยมีคนมาทำความสะอาดถนนนะครับ นี่มีรถน้ำด้วย สวัสดีครับล้นชายแดน ที่นั่นเวลากี่โมง ตอนนี้บ่าย 3:12 นาที สวัสดีครับ อาเจียนครับต้นไม้ริมถนนเขาทาสี ขาวๆที่โคนต้น ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวอ่ะเขาจะทา มันเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ๊ะ ที่เอาหินไปเผาแล้วมันได้ที่มันเป็นสีขาวๆมาเหมือนไม่ใช่ปูนซีเมนต์นะ เขาเรียกว่าอะไรแล้วอ่ะ เพื่อมาฆ่าเชื้อนะครับเวลาหน้าหนาวจะไม่มี เชื้อโรค มาอยู่ตรงโคนต้นไม้ทำลายต้นไม้นะครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยว เนื้อที่จีนอร่อยมาก ใช่ไหมครับ เคยมาเที่ยวแล้วกินก๋วยเตี๋ยวที่จีนอร่อยใช่ไหม เคยมาเที่ยวที่ไหนบ้างครับที่จีน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับผม ไม่ทราบว่าถ้าไม่ใช่แฟนคลับสามารถกดเข้ามาดูไลฟ์สดผมได้ไหม ปูนขาว หรือ เปลือกหอยเผาปะเออใช่ ปูนขาวครับ มันฆ่าเชื้อได้ครับ ตอนนี้ไม่ค่อยทาไอ้ที่เหลือไว้อะมันเป็น ช่วงหน้าหนาวนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ จะมีคนมาเอาปูนขาวมาทาโคนต้นไม้ เพราะว่าพวกแมลงหรือ เขาเรียกว่าอะไรเชื้อโรคอะชอบ หน้าหนาวมันจะมา เกาะตรง เขาเรียกว่าโคนต้นไม้ นะเดี๋ยวต้นไม้ตาย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ทาสีขาวมันทำให้ต้นไม้ดูสวย ตอนนี้อยู่เมืองไหนอยู่แถวบ้านผมนะครับเวลาก่อนไทย1 ชั่วโมง ใช่ อยู่แถวบ้านผมนะครับเมืองไหลปิน อยู่ จุด ตรงกลางของมณฑลกวางสีจ้วงหรือว่าเขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงเลยนะครับ ถ้าทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะ นั่งเครื่องบินจากกรุงเทพประมาณ2 ชั่วโมงกว่ามาลงที่ เมืองหนานหนิงจากหนานหนิง นั่งรถไฟความเร็วสูงประมาณ1 ชั่วโมงก็มาถึงเมืองไหลปินแล้วนะครับ ถ้านั่ง จากหนานหนิงนั่ง รถไฟความเร็วสูงผ่านไหลปินสามารถไปเมืองไหนได้บ้าง ไปเมืองเหลียวโจวนะครับ เหลียวโจว เหลียวโจวก็เป็นเมืองที่สวยงามมากแล้วก็ต้นตำรับของก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหอยนะครับ ก็มาจากที่เหลียวโจวนะครับ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวชนิดหนึ่งครับ เหมือนรสชาติเหมือนหอยเน่าแล้วก็ใส่ พริก แล้วก็หน่อไม้ดองอะไรต่างๆอร่อยมากครับ ถ้าเลยไปอีกหน่อยนึง จะเหลียวโจวเลยไปอีกหน่อยนึงก็กุ้ยเหลียนนะครับกุ้ยเหลียนคงมีคนรู้จักเยอะแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็น เมืองที่มีชื่อเสียงมากนะครับ โด่งดังไปถึงทั่วโลก ต้องมีคนรู้จักเยอะกุ้ยเหลียน ถ้าพูดถึงหนานหนิงเราอาจจะไม่รู้จักนะแต่ถ้าพูดถึงกุ้ยเหลียนต้องมีคนรู้จัก สวัสดีครับถนน